Wakened by the morning sun, new day have just begun. Through the open window, warm and gentle wind invites you to take a walk. You're walking down the sunny street, humming, moving to the beat.
โอเคค่ะสลี่จะเริ่มใช้ Foundation วันนี้นะคะ รองพื้นก็คือ Revlon Color Stay นะคะ สี 370 สี Toast นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ Drugstore สลี่ก็จะเลือกใช้รองพื้นตัวนี้แหละสำหรับคนหน้ามันนะ แล้วก็สลี่จะใช้คู่กับเจ้า Beauty Blender ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้รองพื้นมันเรียบติดเนียนไปกับผิว แล้วมันก็จะไม่ดูหนาไม่ดูหลอกนั่นเอง เจ้า Beauty Blender ตัวนี้หลายๆคนก็สงสัยว่ามันดียังไงสลี่ทำรีวิวไว้แล้วนะ เปรียบเทียบกับฟองน้ำหลายๆตัวที่เขา พยายามจะทำออกมาให้มันเหมือนนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเอาจริงๆเลยสั้นๆง่ายๆก็คือ ถ้า เราชำนาญอยู่แล้วอะกับการลงรองพื้นอะ ผลลัพธ์ที่ได้อะมันก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชำนาญ สลี่ว่าไอเนี่ย มันดีแล้วก็ดีที่สุดแล้วก็คือจะพูดว่า ไอตัวที่ทำมานะมันยังไม่มีตัวไหนที่แบบว่า ทำมาแล้วเหมือนเป๊ะ กับเจ้าตัวเนี้ย คือของบางอย่างเวลาที่มันจะดีเนี่ยนะมันก็เหมือนกับ เส้นกีตาร์เพื่อนๆนึกออกไหมคือมันจะต้องไม่ตึงเกินไปหรือว่าหย่อนเกินไปใช่ปะคะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันกำลังดี ยี่ห้ออื่นๆที่ทำมาเนี่ยมันก็จะแบบบางทีมันก็จะหนา แน่นเกินไปบ้าง แล้วก็บางทีก็จะบางเกินไปบ้างแบบยวบเกินไปบ้างอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยเขาออกแบบมาแล้วไม่งั้นเขาคงไม่คิดราคาแพงๆหรอกใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีทุนทรัพย์นะ เก็บตังค์ได้อะไรได้และอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันดีกว่ายี่ห้ออื่นยังไง ก็ลองดูนะคะเพราะว่าเรื่องการใช้ง่ายเนี่ยไอเนี้ยใช้ง่ายสุดแล้วก็ยังไม่มีตัวไหนที่สลี่ลองแล้วมาเทียบกับเขาได้พูดถึงยังไม่มีตัวไหนสลี่ก็ยังไม่เคยลองตัวออกใหม่ของ อะไรนะของ Pixi Woo อ่ะ ของ Real Technique ใช่ไหมยังไม่เคยลองตัวนั้นเหมือนกันบางคนเขาบอกว่ามันเป็นตัวที่ใกล้เคียงที่สุดนะกับเจ้าตัวนี้แล้วราคามันถูกกว่ากันเยอะมากอันนั้นน่ะสลี่ยังไม่เคยลองแล้วก็ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอะคงจะได้ซื้อมาลอง แต่ว่าสลิอ่านรีวิว หลายๆคนแล้วนะคะ บางคนเขาบอกว่ามันใกล้เคียงกัน แต่ว่าถ้าในเรื่องของอายุการใช้งาน เจ้าตัวนี้จะมีอายุการใช้งานมากกว่า ก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราซื้อถูก แต่ว่าอายุการใช้งานมันสั้น มันก็ทำให้เราต้องซื้อบ่อยๆ หรือเปล่า ยังไง ใช่ไหม พอซื้อบ่อยๆ มันก็เหมือนกับ ราคามันก็จะเท่ากันนะ เดี๋ยวดูก่อน ยังไงก็ต้องลองเอามาใช้เองมาพิสูจน์นะคะ โอเค เห็นไหมแบบมันใช้ง่ายมาก แล้วก็รองพื้นก็จะแบบ ติดเรียบไปกับผิวเลย เมื่อกี้สลี่แบบลงอย่างนี้นะ ลงอย่างนี้เลย แล้วก็มันไม่เป็นแบบเป็นเส้นเป็นรอย แต่จริงๆวิธีลงที่ถูกที่สุดที่สลี่เคยบอกก็คือกดมันไปอย่างนี้นะคะ เวลาที่กดลงไปอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้ตัวรองพื้นน่ะ ติดแน่นเข้าไปกับผิวมากยิ่งขึ้น มันไม่เหมือนฉาบไปบนผิวอะ แต่อันนี้มันคือกดให้ซึมลงไป ในรูขุมขนของเราเลยอะ นะ ฉาบไปก่อนแล้วก็กดทีหลังก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของตัวเองเลย จริงๆการแต่งหน้ามันก็ไม่ได้มีแบบหลักการอะไรมากมายนะ คือถ้าตัวเองถนัดแบบไหน อันไหนที่แบบว่าดีกับตัวเองก็ ทำไปนะคะ ตรงปลายตรงนี้มันก็สามารถเข้าซอกซอนตรงนี้ได้ด้วยอ๋อแล้วก็ข้อดีของเจ้า Beauty Blender อย่างนึงก็คือมันเหมาะมากสำหรับคนที่แบบมีสภาพผิวแห้ง จริงๆแล้วเนี่ยสาลี่น่ะชอบแปรง F80 ของ Sigma ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดคนที่มีผิวแห้งสาลี่ไม่แนะนำให้ซื้ออันนั้นนะคะ ต้องดูสภาพผิวของตัวเองด้วยว่าสภาพผิวของตัวเองเป็นแบบไหน ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยคนนี้แนะนำดีคนนั้นแนะนำดี เฮ้ยดูสภาพผิวของเขาด้วยว่ามันเหมือนกับเราไหมนะคะ สภาพผิวสาลี่เป็นคนผิวค่อนข้างมันนะ จะไม่มีปัญหากับการที่จะใช้แปรงมาแบบว่า เนี่ยบัฟแบบเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหา แต่คนผิวแห้งนี่สาลี่ไม่แนะนำเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ย เหมาะมากๆเลยสำหรับคนผิวแห้ง เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ปรับไปรบกวนผิวมากมาย เราแค่แบบกดๆแล้วความนิ่มของเขาความยืดหยุ่นของเขาสาลี่เน้นเลยว่าความยืดหยุ่นของเขาเนี่ยมันทำให้การ ลงรองพื้นของเราเนี่ยไม่ไปรบกวนผิวของเรามากจนเกินไป อย่างที่บอกอะฟองน้ำอันอื่นๆอะความยืดหยุ่นมันไม่ได้นะคะ Eye Primer ที่สาลี่ใช้เป็นตัวเดิมนะคะ แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจด้วยเป็นของ NARS นะคะ ถามว่าทำไมถึงไม่คิดจะเปลี่ยนใจ คือเปรียบเทียบมาแล้วไง ดีกรีความร้อนเนี่ย คือบางคนบอกว่าเราใช้ Too Faced ได้ Urban Decay ได้เนี่ย โอเคแหละ เจ้าตัวนั้นก็มันก็ทนร้อนในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดร้อนมากๆ แล้วก็เหงื่อออกมากๆเนี่ย ของ NARS เนี่ยก็คือ ที่สุดละ <laughs> นะคะ เนื้อเขาจะคล้ายๆกับของ Urban Decay นิดนึงสาลี่ว่าถ้าเกิดใครใช้เจ้า Urban Decay Eye Primer เนี่ยถ้าชอบนะ ถ้าชอบตัวนั้นก็น่าจะชอบตัวนี้ด้วย แต่ว่าตัวนี้ทนนานกว่า สาลี่ทาข้างล่างด้วย เพราะหลายๆคนจะลืมไง ทาข้างบนแต่ว่าลืมทาข้างล่าง ข้างล่างเนี่ย จริงๆแล้วเป็นส่วนที่ต้องการเหมือนกันนะ เพราะว่าเหงื่อแล้วก็บางทีมันซึมมาจากขอบตาล่างอย่างเงี้ย Eyeshadow Base วันนี้ที่สาลี่จะใช้ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น Maybelline Color Tattoo นะคะ สีตัวออกใหม่เลยเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็คือ BE1 นะคะ ก็จะลงไปละได้เป็นพื้นบางๆเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ palette ที่เราจะใช้แต่งวันนี้นะ ก็จะเป็น palette นี้นะคะ เป็นของ Wet n Wild นะสาลี่จะเริ่มจากการที่ใช้แปรงอายแชโดว์เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแปรงอายแชโดว์ธรรมดาเลย แล้วก็จะเริ่มใช้จากสีที่2ฝั่งนี้นะคะ ที่เขียนว่า Eyelid อันนี้นะคะ เป็นสีม่วงไลแลก ซึ่งเม็ดสีอ่ะมันจะไม่จัดมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบม่วงไลแลกมันก็จะสีอ่อนๆนิดนึง ถ้าคนขาวอาจจะเห็นชัดกว่านี้นะคะ คล้ายๆม่วงลาเวนเดอร์ประมาณนั้น สลิจะทาไปตรงหัวตานะคะ ไล่มาจนถึงกึ่งกลางตาเลยค่ะ จากนั้นขั้นตอนถัดมานะคะสลิจะใช้ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ที่เขาเขียนว่า Eyelid นะคะ เป็นสีที่แบบว่าสวยมากๆเลย เป็นสีม่วงแล้วแบบมี shimmer สี rose gold เป็นชมพูอะค่ะ ชมพูทองอะค่ะสลิจะใช้แปรงลักษณะที่แบบเป็นแปรง blend นะคะ เป็นแปรงเกลี่ย ก็แตะไปนะคะ เคาะนิดนึงนะคะ เคาะนิดนึง แล้วก็ลงเบาๆตรง crease อันนี้นะคะ ตรง crease ก็คือตรงข้อพับนั่นเอง ลงเบาๆให้มันเป็นเหมือนแบบสีที่เขาเรียกว่าสี transition นะคะ เป็นสีที่แบบเหมือนการที่เราระบายสีน้ำมันจะค่อยๆจางขึ้นจางขึ้นใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวทำแบบนั้น ทำเอฟเฟกต์คล้ายๆสีน้ำแบบนั้น เบาๆค่ะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะจากนั้นสลิจะใช้แปรงลักษณะเป็นหัวดินสอนะคะ จะใช้สีนี้นะคะ เป็นสีม่วงพลัมดำๆมากเลย <laughs> จิ้มไปตรงนี้ตรงสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมด้านหลัง วาดเป็น สามเหลี่ยมแบบนี้ นะคะ ก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าไม่อยากให้มันเป็น smoky eye ดำมาก จริงๆก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ถามว่า daytime กับ night time เนี่ยมันต่างกันก็ตรงไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยแหละนะ ถ้าเป็น daytime เราก็ทำสามเหลี่ยมจางๆหน่อย ไม่ต้องเข้มมากนะ แต่พอเป็น night time เนี่ยเราก็สามารถใช้สีเดิมเนี่ยมาทำให้มันเข้มขึ้นนะคะ ให้มันดูมี definition definition ก็คือมีความเด่นชัดขึ้นมานั่นเอง หลังจากที่วาดเป็นสามเหลี่ยมแล้วเราก็ระบายออกค่ะ ระบายออกมาทางด้านนี้ จากนั้นเราก็จะใช้แปรงเกลี่ยค่ะ ที่ไม่ได้ผสม ไม่ได้แตะผงอายแชโดว์เลย เป็นแปรงเปล่าๆนะคะ เบลนเขามากขึ้น ให้มันดูฟุ้งขึ้นนะคะ เพื่อนๆจะสามารถวนเขาเป็นลักษณะกลมๆก็ได้นะคะ ให้มันดูฟุ้งขึ้นไปหรือว่าจะเกลี่ยไปมาเป็นเหมือนที่ปัดน้ำฝนก็ได้ เวลาที่เราเกลี่ยยังไงเกลี่ยไม่ให้เลอะนะคะ บางทีบางคนเนี่ยจะเกลี่ยมากจนเกินไป เบลนมากจนเกินไป มันทำให้ดูเลอะขึ้นมาได้นะคะ ก็เวลาเกลี่ยเนี่ยเพื่อนๆก็ระวัง เวลาเกลี่ยไปสักพักก็ลืมตานะคะ แล้วก็ดูมองกระจกตรงๆแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ดูว่าเฮ้ยมันเลอะไปไหม มันเกินขึ้นไปด้านบนไหม มันสโมกเกินไปไหม ก็ค่อยๆดูนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย บางทีเนี่ยมันจะยิ่งเกลี่ยมันยิ่งเลอะ มันยิ่งกระจายวงกว้าง พอกว้างมากเนี่ยมันดูเลอะจนเกินไป ก็ค่อยๆเกลี่ย พอเกลี่ยไปสักพักหนึ่งก็กลับมาดูกระจกลืมตา แล้วก็ดูว่าโอเคมันพอไหม ไม่พอก็ทำต่อนะคะ มาถึงด้านล่างสาลิจะ ใช้ อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ เป็น base ก่อน เขียนเข้ามาจนถึงเกือบๆถึง หัวตาเลยค่ะ แต่ว่าเว้นเอาไว้นิดนึง สาลิไม่ค่อยได้เขียนอายไลเนอร์ไปที่เส้นขอบน้ำตาด้านในนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าอากาศมันร้อนนะคะ คือถ้าเขียนออกงานแป๊บๆอะโอเค พอได้ แต่ถ้าเกิดเขียนแบบให้อยู่ติดทั้งวันเนี้ยคงไม่ไหว อากาศมันร้อนแล้วมันจะเยิ้มนะคะ วิธีแก้นะคะ หลายๆคนถามว่าเราจะทำยังไง วิธีแก้ก็คือเขียนไปที่ ขนตาล่างอะค่ะ ไปที่ตรงโคนขนตาล่างนะคะ ให้ชิดขอบขนตาล่างมากที่สุด แต่เป็นเขาเรียกว่าขอบตาด้านนอกเนอะ ไม่ใช่ด้านในนะคะ หลังจากนั้นสาลี่จะใช้แปรงเล็กๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้แปรงลิปไลเนอร์ก็ได้นะคะ หรือแปรงเก็บรายละเอียดเนี่ยแบบนี้มาทาที่ขอบตาล่างนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเล็กแล้วมันก็จะทำให้ดูเก็บรายละเอียดดูไม่ฟุ้งเยอะจนเกินไป สาลี่ก็จะใช้สีนี้นะคะ นะ สีนี้แล้วก็ แตะลงไปเลย ถ้าเพื่อนๆมีอายไลเนอร์สีม่วงนะซึ่งในวิดีโอที่แล้วเนี่ยสลี่ใช้อายไลเนอร์สีม่วงแต่ว่า บางบ้านจะไม่มีไงนะคะสลี่ก็เลยคิดว่าสีน้ำตาลเนี่ยมันน่าจะมีทุกคนน่าจะมีติดบ้านมากกว่าสีม่วงนะจริงๆถ้ามีอายไลเนอร์สีม่วงลงไปเลยค่ะอายไลเนอร์สีม่วงตรงขอบตาล่างนะคะมันจะยิ่งทำให้ลุคนี้เนี่ยเด่นมากยิ่งขึ้นตรงพื้นที่หัวตาด้านล่างนะคะสลี่จะใช้สีขาวผสมกับสีไลแลคอันนี้นะคะผสมกัน ตอนนี้สี Eyeshadow Base เนี่ยสลี่ลงเรียบร้อยแล้วนะคะแต่สลี่จะมาเพิ่มลูกเล่นโดยการใช้สีที่มีแบบ shimmer หนานิดนึงนะเพราะว่าเวลาที่เราหลับตาหรือว่าโดนแสงมันจะได้เล่นแสงมากยิ่งขึ้นสลี่จะใช้สีทางด้านนี้นะคะมาทาตรงที่หัวตานะแล้วก็ใช้สีด้านนี้นะคะมาทาตรงที่หางตา แต่ว่าสองสีนี้มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เนื่องจากว่ามันเป็น shimmer หนานิดนึงนะคะเวลาใช้มันจะมี fall out ฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องเคาะนะคะเคาะนิดนึง แล้วก็ใช้ในลักษณะของการแพ็คสีอะค่ะ แพ็คสีก็คือแปะๆมันลงไปนะ เมื่อสักครู่ที่เรา blend สีไปเนี่ยนะคะสีมันเริ่มจางขึ้นนะคะสลิจะใช้สีเดิมก่อนนะคะใช้สีนี้ แปะเข้าไปก่อน แล้วก็สุดท้ายสลิจะใช้สีนี้ละ สลิจะหาอายแชโดว์สีที่อ่อนกว่าสีผิวของตัวเอง1เฉด มาทำเป็นไฮไลท์ทางด้านนี้นะคะเพื่อนๆสามารถหาแป้งอะไรก็ได้นะคะที่มีสีใกล้เคียงหรืออ่อนกว่าสีผิวของตัวเองมาทำเป็นไฮไลท์ตรงช่วงโหนกคิ้วเพราะว่าเนื่องจากว่า palette Wet n Wild อันเนี้ยนะคะ palette สีม่วงอันเนี้ยมันไม่มีสีด้านเลยแล้วสาลี่ไม่อยากจะใช้ สีขาวอันนี้ เพราะมันเดี๋ยวมันจะแบบกลืนๆกันไปมากจนเกินไปใช้ อายแชโดว์สีด้านๆก็ได้นะคะ ทำให้มันตัดกัน พอสีด้านกับสี shimmer มันตัดกันเนี่ยมันก็จะ ทำให้ลุคของเราดูเด่นมากยิ่งขึ้น สลิจะใช้แปรงใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มาปัดอายแชโดว์ที่มัน ร่วงลงมาออกนะ แล้วเราก็จะเก็บรายละเอียดกันด้วยการใช้คอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์ใต้ตาที่สลิจะใช้วันนี้เป็นของ NYX นะคะ เป็น Above and Beyond Full Coverage Concealer แล้วก็สลิจะใช้คู่กับ Beauty Blender โดยการจุ่มมันไปอย่างนี้นะคะ เวลาที่เราเก็บรายละเอียดบางทีเนี่ย ตอนที่เรา blend สีอายแชโดว์เนี่ยมันอาจจะ ตกลงมาได้ คือมันกว้างจนเกินไปเนี่ย ใช้เจ้าตัวนี้นะคะ clean แบบนี้นะ คือลักษณะ ปาดไปตามเขาเรียกอะไรแนวเฉียงของเส้นขอบตาล่างอะค่ะ ลักษณะแบบนี้ มันจะทำให้ ลุคเรา clean แล้วก็สะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยสลิค clean อันนี้มันจะขึ้นแนวเฉียงแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันยังแบบมีอายแชโดว์ตกลงมาทางด้านนี้ มันจะแผ่วงกว้างมากเกินไปสลิจะใช้คอนซีลเลอร์อีกชนิดหนึ่งนะคะ มาปิดรอยคล้ำรอบมุมปากตรงนี้นะคะ เป็นของ NYX อีกเหมือนกันนะคะ เป็น HD Photogenic Concealer นะคะ ถามว่าสลิชอบตัวไหนมากกว่ากันสลิชอบ เจ้าตัวนี้มากกว่านะ เพราะว่าถ้าคนผิวแห้งเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยโอเคเลย แต่ถ้าคนผิวแห้งเนี่ย เจ้าตัวนี้สลิรู้สึกว่ามันจะแตกได้นะคะ จริงๆแล้วสลิอยากได้ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ สีเบอร์ 6 เพื่อที่จะมาทาใต้ตา แต่ว่าเขาไม่มีไงสลิก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อสีนี้มานะคะ เพราะว่ามันเป็นเบอร์ 6 ที่เขามี วันนี้ bronzer ที่สลิจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ จาก Wet n Wild เหมือนกัน เป็น Wet n Wild Mega Glow Illuminating Powder นะคะ เจ้าตัวนี้สลิจะใช้ลักษณะแปรงใหญ่ๆนะคะ เปลี่ยนแปรงดีกว่าตอนนี้ดีกว่า <laughs> แปรงอันนี้นะคะ แล้วก็วนไปให้ทั่ว Product แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทาเบาๆตรงกรอบหน้าค่ะ ให้หน้าเราดูมีกรอบมากยิ่งขึ้น จริงๆเนี่ย bronzer ในชีวิตประจำวันถามว่าสำคัญไหม มือใหม่ต้องมีไหม ไม่ต้องมีหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบถ่ายรูปนะคะ bronzer เป็นส่วนที่สำคัญ สาลี่จะไม่ใช้เจ้าตัวนี้ contour ตรงจมูกนะ เพราะว่ามันจะ ดู shimmer มากจนเกินไปนะคะ bronzer ที่แบบมี shimmer เนี่ย มันจะไม่เหมาะกับการที่มาทำ เป็น contour ข้างจมูก แต่ข้างแก้มเนี่ยโอเคแหละ พอใช้ได้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบ budget น้อย แล้วแบบอยากมี bronzer อันเดียวนะคะสลีแนะนำให้ซื้อ bronzer ที่เป็นในลักษณะของเนื้อ matte ดีกว่า ไฮไลท์วันนี้สลีใช้ของ Dior นะคะ เป็น Dior Glow Maximizer นะคะ Light Boosting Primer ตัวนี้นะคะ จริงๆเป็น Primer แต่ว่าเราจะเอามาทำเป็นไฮไลท์กัน แล้วมัน ดีเด่นมาก <laughs> สลี่แนะนำถ้าเกิดว่าทุกคนมี budget นะสลี่แนะนำให้ลองตัวนี้ ใช้ตรงสันจมูกด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงส่วนบนของปากอะค่ะ มันจะได้ดูเชิดขึ้นมาอีกนิดนึง มาถึงปัดแก้มสลี่จะใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นของ Wet n Wild ซึ่งเป็นสีชมพูมากๆเลยนะคะ ชมพูแบบกำลังสวยเลยนะคะ แตะนี่แบบแตะนิดเดียวมากเลย เพื่อนๆไม่ต้องแบบวนเยอะๆ เหมือนพวก blush on drugstore ทั่วไปที่แบบต้องวนๆเก็บสีมาเยอะๆ ไม่ใช่ แตะนิดเดียวพอนะคะ แล้วก็ค่อยๆวนเขา วนแก้มแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะทาลิปสติก Wet n Wild อีกเช่นกันค่ะ เป็นสี C903C นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ย ถ้าใครที่มีริมฝีปากแห้งเนี่ย สลี่แนะนำให้ลง moisturizer แล้วก็ลิปบาล์มดีๆ อย่างสลี่เนี่ยลงไปละ ลงก่อนแต่งหน้า เราจะมาเขียนคิ้วกันนะ สลี่จะใช้ของ Canmake นะคะ เป็น Eyebrow Liquid นะคะ เจ้าตัวนี้หัวเขาจะเป็นเหมือนสีเมจิอะค่ะ แล้วก็เวลาใช้ต้องเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีออกค่อนข้างจะชัดเลย ตอนแรกๆที่สลี่ซื้อมาเนี่ย ไม่ทันได้เบามือแล้วก็คิ้วหนาโตะเลย เหมือนคนไปทำคิ้วสามมิติเอาไปสักคิ้วมาไม่ดีนะ <laughs> นะคะ เราก็พยายามเขียนเหมือนการตวัดพู่กันนะคะ นะ เราจะไม่แบบลากตรงแบบนี้ไม่ใช่นะคะ แต่เราจะแบบตวัดพู่กันให้มันเบาๆอะค่ะ แค่นั้นมันจะได้ลุคที่แบบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เจ้าตัวนี้ติดทนนานด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นคล้ายๆสเตนนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะสลี่จะปัดแป้งนิดนึง เป็นตัวเซตรองพื้นนิดนึง ปกติสลี่ไม่ค่อยได้ปัดแป้งหรือว่าเซตแป้งนะ จริงๆ คนหน้ามันส่วนใหญ่สลี่ก็แนะนำให้เซตแป้ง แต่ว่าสลี่เป็นคนที่ไม่ค่อยติดการเซตแป้งเท่าไหร่ มีหลายๆคนถาม เอ้า แต่งหน้าให้ดูแล้วแบบว่าขั้นตอนสุดท้ายไม่เซตแป้งหรอ ไม่ทาแป้งหรอ ไม่ค่อยค่ะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วรองพื้นที่ดีเนี่ยเขาควรจะมาเสร็จสรรพอยู่ในขวดอยู่แล้ว คือเราไม่จำเป็นจะต้อง ไปแบบ เซตแป้งอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นนะคะ นอกจากว่าเราจะใช้พวก finishing powder ทำให้หน้าดู glow ขึ้น หรือทำให้แบบ เล่นแสงมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นพวกแป้ง Hourglass พวกนั้นสลี่จะใช้แป้ง ลักษณะนั้นมากกว่าการที่จะแบบว่ามาเซตแป้งหนาๆนะคะ มีบ้างถ้าเกิดแบบวันไหนที่แบบว่า เขาเรียกว่าเป็นสิวเยอะเป็นจุดด่างดำเยอะสลิก็จะใช้พวกแป้งผสมรองพื้นน่ะตบทับนะคะในส่วนที่จำเป็นส่วนที่ต้องการเท่านั้นนะ โอเค ปัดแป้งเรียบร้อยนะคะ แต่ลืมอะไรรู้ปะ ดัดขนตา <laughs> ดัดขนตาปัดมาสคาร่า โอเคเราจะดัดขนตากัน มาสคาร่าวันนี้ที่สาลีใช้เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะเป็นของ CA นะคะ พยายามเลือกของ Drugstore มาแต่งให้ดูกันวันนี้ นะคะจะได้ไปหยิบจับกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มีพวก แป้งเมื่อกี้ที่สาลีใช้เซตรองพื้นนั่นแหละที่เป็น ของ MAC นะคะเพราะว่า สีมันใกล้เคียงกับผิว คนผิวคล้ำเนี่ยมีอยู่ 2-3 เรื่องที่แบบ Drugstore ช่วยไม่ได้ 1. รองพื้น 2. แป้ง เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆกับลุคนี้นะคะที่ใช้ของ Wet n Wild จะเป็นส่วนใหญ่นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะเอาไปแต่งตามกันได้ง่ายๆนะคะวันนี้สาลี่ไปแล้วนะเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย